อนุสรณ์หนุน สมคิด แจ้งความเอาผิดคนแอบอ้างยัน ต้นอ้อเป็นหนึ่ง ไม่เกี่ยว เพื่อไทย แต่เกี่ยวกับพรรคไหนเชื่อหากคดีเข้าสู่ศาลความจริงจะปรากฏ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า กรกฎาคมที่รัฐสภานายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่มีผู้แอบอ้างทำบัตรเข้าออกทำเนียบรัฐบาล โดยอ้างชื่อนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้นายสมคิดได้ให้สัมภาษณ์อย่างครบถ้วน ชัดเจน และการที่ไปแจ้งความนั้นเพื่อใช้เป็นช่องทางในการแสวงหาข้อเท็จจริง ส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องในการหลอกลวงที่มีการอ้างบุคคลอื่น ตนคิดว่าในส่วนของนายสมคิดที่ไปแจ้งความไว้ คดีคงจะเดินหน้า รวมถึงกรณีของผู้เสียหายหรือคิดว่าตัวเองเสียหายก็สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิจารณาไต่สวนได้ นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่าในส่วนของสภาที่มีข่าวการแต่งตั้งบุคคลภายนอกและเรียกรับผลประโชย ตนคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิดระหว่างผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ซื้อและอ้างว่าเป็นผู้ขาย รวมถึงผู้ที่อ้างว่าเป็นตัวกลางหรือเป็นนายหน้า ข้อเท็จจริงคือตำแหน่งเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคือตั้งมาเพื่อทำงานในกรรมาธิการ ฉะนั้นตั้งแล้วต้องมาทำงาน และตั้งคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นๆซึ่งเปิดช่องทางให้ตั้งบุคคลภายนอกได้ ส่วนการแสวงหาประโยชน์หรือการไปเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่ตนเชื่อว่าเมื่อเรื่องเป็นคดีความแล้ว ก็จะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาล ข้อเท็จจริงก็จะปรากฏว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแอบอ้าง หรือกระบวนการดังกล่าวมีใครบ้าง เมื่อถามว่าคนที่ถูกแอบอ้างคือนางสาวชลิดาพลมาศหรือต้นอ้อเป็นหนึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยมาก่อนหรือไม่ นายอนุสรณ์กล่าวว่าตนไม่ทราบ แต่เท่าที่ติดตามสิ่งที่นายสมคิดให้สัมภาษณ์ไปนั้น คือบุคคลที่ถูกกล่าวหาก่อนหน้านี้มาในรูปแบบของคนที่ทำงานภาคประชาชน อาจจะให้ความเห็นในเรื่องสังคม เศรษฐกิจการเมืองแล้วจึงไปจัดรายการทางโซเชียล จึงทำให้คนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือผู้ที่ต้องการช่วยเหลือก็เข้าหาผู้ที่ถูกกล่าวหานี้ แต่ขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ส่วนจะเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใดหรือคนไหน ตนคิดว่าเมื่อเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาลแล้ว ความจริงก็จะปรากฏต่อไป เมื่อถามย้ำว่าที่ผ่านมามีการแอบอ้างพรรคเพื่อไทยแบบนี้หรือไม่ นายอนุสรณ์กล่าวว่าเท่าที่ตนอยู่ในพรรคเพื่อไทยมาไม่เคยได้ยินกรณีแบบนี้อย่างที่ตนเรียนแล้วว่าคนที่ไปแอบอ้างว่ามีตำแหน่งนี้พร้อมจะขาย และคนบอกว่าจะไปซื้อหรือคนที่แอบอ้างว่าเป็นนายหน้าล้วนเกิดจากความไม่เข้าใจ ฉะนั้นเมื่อไม่เข้าใจจะใช้คำว่าหลอกลวงหรือเข้าใจผิดต่อกันก็เป็นสิทธิที่จะใช้ได้ แต่ขอย้ำว่าเจตนารมณ์หลักๆของการตั้งเลขานุการคณะกรรมาธิการคือเพื่อมาช่วยทำงานช่วยประธานและกรรมาธิการในการที่จะทำงานร่วมกัน และเชื่อว่าเรื่องนี้ในวิกฤตเป็นโอกาสที่จะเป็นช่องทางในการหาข้อเท็จจริงต่อไปว่าที่กล่าวหากันไปมาแท้จริงแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่าส่วนเรื่องซื้อขายวุฒิการศึกษานั้นทางสถาบันการศึกษาที่ถูกพาดพิงได้ออกมาชี้แจงแล้วและถ้าเป็นคดีตนคิดว่าเรื่องเหล่านี้ก็สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ไม่ยาก และวันนี้สังคมเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลได้อยู่แล้วซึ่งโดยหลักการการขายวุฒิการศึกษาไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงและหากมีการแฉหรือมีแชทหลุดอีกคนที่เกี่ยวข้องก็สามารถชี้แจงได้